โอเคครับผมนี้เป็น Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส เอฟ นะครับคันนี้นะครับผมเป็นรถ ปี หนึ่งเก้าจดสิบเก้าธันวาหกสองนะครับ ก็จะปีสองศูนย์อยู่แล้วนะครับผมคันนี้วิ่งมา สองพัน กว่าโลนั่นเองครับ ดูดอกยางได้เลย นะครับผมลึกตึ๊บเลยนะครับ ดูให้ดูตรงกลางนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับที่นี่นะครับแกไม่ได้เคลียร์ไมล์เยอะมากนะครับ เนี่ยฮะ ดูได้เลยครับ ของแท้นะครับ ดอกอย่างนี้นะครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับผมดูสติ๊กเกอร์แต่งด้วย นะครับ โอเคเราไปดูสภาพรถเลย นะครับผม นี่ฮะ ชุดทรงชุดสีเงาวับเลยนะครับ ไล่ดูเครื่องครับ เดิมๆครับน็อตไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเดิมๆเลย นะครับผม เนี่ยติ๊กเกอร์จะเป็นติ๊กเกอร์ติดล้อมา เอช ทู ซี เนาะนะครับติ๊กเกอร์แต่ง นะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับคันนี้ สีชมพูคันนี้ก็ เล่นกับแสงดีครับคันนี้สีนี้นะนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับโช้คให้มาเป็นโช้คหัวกลับนะครับผม นี่ฮะ ล้อก็จะเป็นแบบ เอช ทู ซี นะครับ ติ๊กเกอร์แต่งนะครับผมโอเคไล่ดูชุดสีข้างบนกันต่อนะครับนี่ฮะสภาพ ถือว่าสวยนะครับดูเครื่องครับฝั่งนี้ครับน็อตหัวคมทุกตัวนะครับไม่เคยแกะแดงสิ้นนะครับ เดิมๆครับผมคันนี้กระจกบังโคลนมีครบนะครับ รถกรุงเทพด้วย ถือว่าใสสะอาดนะครับ คันนี้ใสๆเลย นะครับผม เนี่ยดูสเตอร์ได้เลยครับ สองพัน โลคมกริบเลยนะครับ ลึกมากๆนะครับ โอเคครับข้างบนนะครับ ไล่กันดูเลย นี่ สวยจริงๆครับสวยจริงๆคันนี้นะครับผมกุญแจเป็นกุญแจแท้นะครับ กุญแจดอกแท้เลย นะครับผมโอเคดูหน้าไมล์ครับ คันนี้นะครับผม สองพันสามร้อย โลนะครับเพียง สองพันสามร้อย โลเท่านั้นวิ่งน้อยมากๆแล้วครับรถจะปีสองศูนย์อยู่แล้ว นะครับ ดูไฟท้ายครับ โอเคครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกันเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับผม นิ่มๆเลยคันนี้นะครับ ลองเบิ้ลให้ฟัง นิ่งๆครับ นิ่มๆเลยนะครับผมดูไฟหน้าครับผม นี่ฮะ สูงต่ำติดหมดนะครับ ไฟท้าย นี่ครับผม เดิมๆนะครับเสียงเครื่องนะครับ คลัตช์เคิร์ดก็นุ่มนะครับนุ่มเลยนะครับนุ่มนุ่มดี นะครับ ลองเข้าเกียร์ดู เข้านิ่มนะครับเนี่ยผมค่อยๆปล่อยคลัตช์นะ <laughs> ปล่อยเร็วเกินคลัตช์ดับโอเคครับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมคันนี้ สองพัน โลนั่นเองนะครับ นุ่มๆเลยนะครับคันนี้นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ